พี่น้อง พี่น้องเอ้ยพื้นมันเป็นน้ำแข็ง ไปต้องใส่ ใส่ส้นรองเท้าก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายมื้อนี้พื้นเป็นน้ำแข็งเด้อจ้ะ เดี๋ยวยายพรใส่อันส้นรองเท้ากันลื่นก่อน มื้อนี้เฮาสิเข้าไปในเมืองจ้ะย่างไป ประมาณสี่กิโลพู้นล่ะค่ะ
น้ำแข็งพี่น้องบางแน่ น้ำแข็งเต็มถนนเลยเราต้องออก อีตรงนั้นนะฟุตบาทให้คนเดินแต่ว่าน้ำแข็งมันไม่ละลายไง เราก็เลยต้องออกมาเดินตรง กลางถนนพี่น้อง กลางถนนนี่คือน้ำแข็งมันละลายแล้วมันไม่หิน หินแห่อยู่พี่น้องหินก้อนเล็กๆอ่ะ ที่เขามาโปรยให้แบบว่ากันลื่นแต่ว่าขอบถนนเนี่ยตรงฟุตบาทที่คนเดิน น้ำแข็งเต็มเลยอ่ะไม่กล้าเดินกลัวมันลื่น รองเท้าเรา ไม่ได้ใส่กันลื่นด้วยไง โอ้ยจะเดินเข้าเมืองพี่น้อง จะเดินไปเอา เอาของ เอาพัสดุ โอ้ยเย็น <laughs> พรุ่งนี้เขาบอกหิมะจะตกแรงนะ ตกแรงมากแต่พรุ่งนี้ยายพรทำงาน แน่พื้นเป็นน้ำแข็งพี่น้องเขาต้องเลือกย่างได้นี่หม่องใสๆบ่ต้องไปย่างมันเด้อ คิดว่าหม่องใสๆนั่นดีๆบ่แม่นเด้หม่องน้ำแข็งเด้น่ะ เนี่ยจ้ะ ย่างไปน้ำกันพี่น้องชมบรรยากาศเย็นๆแห้งๆไปน้ำกันนี่ล่ะ ฝุ่นคุณชายย่างไวๆหอดฝุ่นแล้วไอ้พ่อนยองเอา เราก็จะผ่านป่านี่แหละพี่น้องป่าเห็ดนี่แหละพี่น้อง ว่าป่าเห็ดหิมะก็ละลายแล้วแต่ว่าอากาศเย็นมากเลยนะหิมะละลายแต่ว่าอากาศเย็น ป่าเห็ดพี่น้องพวกนี้ฝั่งนั้นยังขาวๆอยู่ก็มี เสียดายเห็ดมันแข็งหมดแล้วพี่น้อง เห็ดยังเยอะอยู่นะ ดูดูใบไม้อยู่ใต้ โอ้ยยางยาง <laughs> เดินยากนะเนี่ย สวอต ติต้า โอ้ยก้อนหินพี่น้อง มึงเนี่ย หิมะมันบละลายแล้วมันก็เป็นน้ำแข็งแม่มึงเนี่ยฮะ แต่ดีมันมีก้อนหินอยู่ข้างล่าง นี่แหละพี่น้องชีวิตเมืองนอก โอ้ยอยู่บนความเย็น ขนาห้อนนี่สวยงามพี่น้องมันก็หนาวพอดีเนาะซ้ำ สิบสิบยี่สิบองศาจังสินะ ค่ะแม่นหนาหนาวนี่ก็แบบนี้แหละพี่น้องอยู่แบบ เนาะคนที่เขาเจ้าเกิดอยู่นี่เขาเจ้าก็ชิน จังเฮามาอยู่แล้วเฮาก็โอ้ย อยากจะบรรยายเนี่ยเนี่ยเห็นไหมรอยรอยจักรยาน มันห้อยจักรยานที่ว่าตอนมันเป็นขี้ดินนะแม่พี่น้องโอ้ตอนมันเป็นขี้ตมแม่ เนี่ย มันแล่นละบัดนี้มันก็เป็นห้อยเนาะมันแข็ง เป็นน้ำแข็งอันนี้มันก็เป็นห้อยจักรยานอยู่นะจ๊ะ โอ้ยสิย่างหอดบ่นี่ล่ะคุณพี่เอ๋ย เราจะเดินถึงในเมืองไหมเนี่ยสามกิโล <laughs> คุณชายบ่อยากออกกล้องย่างออกหนาเฮาไล่เฮาออกก่อนพี่น้องเอ๋ย โอ้ยเย็นมือเลยเด้เนี่ย เอ้ยถนนเดินเดินไปบนถนนน้ำแข็งนะคะพี่น้องค่ะ ยองเอาพี่น้องพูนะ หิมะกำลังโปรยลงมาค่ะกลับยันไหนนั่งรถเมล์กลับอยู่เด้อนี่ สิขับรถมากก็บ่ขับ เห็นไหมนะจักรยานมาแล้วเราจะลีกทางไหนเนี่ย <laughs> โอ้ย จักรยานเขาเจ้าก็มีล้อแบบกันหิมะไหมพี่น้องล้อแบบแล่นหนาหนาวนะ ที่เกาะพื้นนะ มึงเนี่ยเราเดินไปบนทางน้ำแข็งเดินขอบขอบมันจึงเป็นนั่นละลาย ตรงกลางนี่เป็นหิมะเลยนะโอ้เป็นน้ำแข็งไง ไปว่าสิใส่เวลาจักนาทีพี่น้องฮอดในเมืองนี่ปกติสิย่างแค่ ประมาณสี่สิบนาทีบ่ สี่กิโล เบิ่งมื้อนี้ฮะสิใส่เวลาจักนาทีเพราะว่าย่างเร็วบ่ได้เด้ ย่านมันล่มย่านมันมืน <laughs> พี่น้องเบิ่งแอปเปิลเนี่ยใบมันร่วงหมดเหลือแต่หน่วยมัน เต้หอยต้องต้องแตงแตงอยู่ ใบเขาร่วงหมดแล้ว แค่นี้ก็สิโล่งๆไปหมดเลยเด้อจ้ะใบไม้มันร่วงเนาะ มันก็สิเหลียวเห็นทะลุพุ่นละก็สิเหลือแต่ต้นสนเขียวๆต้นสนเขียวๆใบมันไม่ร่วงเหมือนต้นไม้ชนิดอื่น นายางไม่ได้ครึ่งทางเลยพี่น้องเลย ถนนใสๆอย่างสิละ ว่าฟูเชติ นั่นไง ย่างไปอีกจักหน่อยใกล้สิเข้าเมืองแล้วพี่น้องครึ่งหนึ่งแล้ว อันหิมะกับโปรยปลายอยู่ด้วยนี่แต่มันตกบ่แห้ง ใบไม้ร่วงหมดแล้วพี่น้องเหลือแตะการแล้ว ใบไม้ไม่มีแล้ว เหลือแตะกลาง เนี่ยเห็นบ่ดอกไม้สวยๆตอนนั้น จะเป็นสีสันนะก่อนที่ใบไม้ไม่ร่วงอ่ะ ที่ใบไม้ร่วงไม่ไหม้อ่ะ ที่สีสันหมองนี่ล่ะที่ยายพรทายอ่ะจะเป็นสีแดงสีเหลืองสีเขียวเนี่ย ตอนนี้ไม่เหลือซากแล้วค่ะ เหลือแต่เครือมันแต่มันพอตายได้พี่น้องเดี๋ยวหนาหอนมันก็ขึ้นมาใหม่อีก เนี่ย เราจะเลี้ยวไปทางนี้เหรอ ถ้าตรงไปก็คือออกถนนใหญ่ ถ้าเลี้ยวก็คือ ลัดไปทางนี้ พี่น้อง อยู่บนน้ำแข็ง คนอยู่เมืองนอกเนาะเขาเจ้าอยู่บนน้ำแข็ง ชีวิตเขาเจ้า ในป่าเป็นน้ำแข็งพี่น้องเนี่ยอ่ามันเป็นน้ำได้ตอนนั้นมันเป็นคลองแล้วมันตอนนี้มันเป็นน้ำแข็ง ป่าเป็นน้ำแข็งเฮาก็เดินต่อแล้วค่ะพี่น้องย่างไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ฮอด นะคะนะคะ หิมะก็โปรยปลายบางๆพี่น้อง ดอกไม้ไม่ตายพี่น้อง ดอกไม้บ่ตาย ถึงแล้วจ้า ใช้เวลาสี่สิบนาทีค่ะพี่น้อง Walk here อ่ะสี่สิบนาทีเราก็เดินถึงห้างแล้วนะคะ Is ถึงแล้วค่ะห้าง เดี๋ยวเราจะเข้าไปเอาของ แล้วก็ซื้อของนิดหน่อยเบิ่งโอ้ย เขาห้ามเอาน้องหมาเข้าห้าง <laughs> เอ้ย ทวิน เฮ้ยคำ
แล้วพี่น้องฮอดห้างแล้ว เดี๋ยวไปรับของก่อน แล้วก็เข้าไปซื้อของนิดหน่อย ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า